พาเพื่อนๆออกสวนหลังบ้านอีกแล้วจ้า ป่ะ กว่าจะทำงานได้ก็แดดจะหมดอีกแล้วพี่น้อง คุยโทรศัพท์กับลูกที่เมืองไทยนะคะ วันนี้ต้องถอนละ จะเคลียร์ผัก โอ้ย เคลียร์พริก เฉาแย่ละ ดูภายในสิทุกคน พริกนะคะ จะเก็บพริกแล้ว ไปเลย ไม่รอช้า ป้าโมนาพาทำงานเลยนะคะ เก็บพริก อุปกรณ์ป้าโมนามีชามานั่งดื่มนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นๆก็ดื่มชากันสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดทีเดียว ตั้งโต๊ะก่อน ตั้งท่า ตั้งท่า ตั้งท่าทำงานกันเถอะ ข้างนอกเย็นนะคะ ถุงมือ ใส่ถุงมือกันก่อนเลย ตัดเลย ต้นนี้ ต้นใหญ่ ลืมไปว่าต้องถอดเชือกตรงนี้ก่อน ที่เราโยงเขาไว้นะคะ โยงไม่ให้กิ่งมันหัก
Jeg tror godt, jeg kan sidde her.
Nå. Ja.
Så den kan sidde og tage sol.
โอ้โห งวยหักตุ๊บเลย ยังไงมันก็ต้องเก็บทิ้งนะคะ เด็ดออกหมดเลย เดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อน ต้นพริก อันนี้เสียแล้วเราไม่เอานะคะ ทิ้ง มีเขียวมั่งอะไรมั่งนะคะ ดูสิ บางอันก็เล็กเกินแล้วก็ หนาวแล้วเนาะมันต้องเก็บ เอาต้นไปทิ้งเลยนะคะ
Nå, det var ikke fint.
นี่ อันนี้คือต้นนี้ ต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปตัดอีกต้นมาใส่ เสียดายเสียดายเนาะ เสียดายแต่ก็ต้องตัดนะคะ ดูสิ โอ้ย อ๋อ นี่อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ว่าเรามีอีกต้นหนึ่งผักใบใหญ่เม็ดใหญ่ นะคะ นี่ อันนี้ก็เม็ดใหญ่